สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ทุกคน วันนี้ครูมีเพลงพระราชนิพนธ์ชื่อเพลงส้มตำมาให้ฟังกัน หลังจากที่ฟังจบแล้ว ครูมีคำถามมาฝากด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอขนาดพอเหมาะเหมาะสับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บทามีเออ ปรุงรสให้แน่นอนใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสียกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามาใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ
ฟังเพลงจบไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้สึกยังไงกับเพลงที่ได้ฟังเมื่อกี้คะ วันนี้ครูก็มีคำถามมาฝากด้วยค่ะ ไปดูคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเพลงที่ได้ยินกล่าวถึงอะไร เฉลยค่ะ เมนูอาหารส้มตำ ข้อสอง เพลงส้มตำเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของท่านใด เฉลยค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ข้อสาม เพลงส้มตำเป็นเพลงประเภทใด เฉลยค่ะ เพลงลูกทุ่ง ข้อที่สี่ จากเนื้อเพลงส้มตำกล่าวถึงผักกี่ชนิด เฉลยค่ะ สองชนิด ได้แก่กระเทียมและถั่วฝักยาว และสุดท้ายนี้นะคะ ครูมีการบ้านมาฝากนักเรียนด้วยค่ะ ให้นักเรียนสรุปความหมายของเนื้อหาเพลงส้มตำและเขียนวัตถุดิบของส้มตำมาอย่างละเอียด นักเรียนอย่าลืมดาวน์โหลดใบงานมาทำกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ